ไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยนะครับ อัปเดตนี้ก็คือการหมดไปประมาณ 4,000 นะ ประมาณ 4,000 3,000 ประมาณนี้แหละ ราคา 7,600 นะ โคตรไลค์กดติดตามด้วยนะคนดู ขอร้องแหละ ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย ตังค์หมดแล้วเนี่ยคนดู วันนี้จะมาแนะนำแอปปล่อยเกมไว้ข้ามคืน แอป ugphone ล็อกอินได้ Google หรือว่าเฟซใส่โค้ดนี้เข้าไป ท่านจะได้เพชร สามารถแลกวัน แล้วก็ AFK ฟรี ดาวน์โหลดได้ Android iOS Windows Google Play ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้เราก็อยู่เกม Vice Online นะครับ เป็นอัปเดตที่ 0.14 นะครับทุกคน วันนี้เขาก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือวันนี้จะมาสรุปอัปเดตที่ 0.14 นะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในคลิปนี้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือโหมดมาใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆโหมดแข่งรถ แล้วก็โหมด PVP กันนะ แบบใช้ปืนนะเห็นปะมีลูกปืนแล้วก็โหมดแข่งรถนะครับ อันนี้ก็คือโหมดแข่งรถนะแต่พี่ยังเล่นไม่ได้นั่นเองนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ หรือว่าแข่งได้แต่ในโทรศัพท์หรือเปล่าในคอมเล่นไม่ได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็โหมด PVP นะครับก็เหมือนคล้ายๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่าแต่ละโหมดนะครับก็ประมาณนี้เลย อันนี้โหมด PVP นะครับก็เหมือนการยิงกันนั่นเองนะทุกคนเห็นปะโอ้ยหน้ามันนะแต่พี่เล่นยังไม่ได้เว้ยทุกคน อันนี้แพ็กเกจ39 บาทนะครับก็มีระเบิดไฟแล้วก็ลูกเกี้ยงนะครับแล้วก็มีของประมาณนี้นะ6อัน อันนี้แพ็กเกจเดิมหรือว่าแพ็กเกจใหม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือรถใหม่นะคิดว่าจะเป็นรถใหม่หรือเปล่า อันนี้คือรถเก่าประมาณนี้เปล่าคนดู อันนี้คือแฟชั่นนะครับแพ็กเกจแฟชั่นแพ็กเกจนี้ 275 บาทนะครับก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ครบชุดเลยเท่นะ มีชุดเซตด้วย แล้วก็กระเป๋ามีปีก มีกระเป๋าคาดหลัง แล้วก็กระเป๋าคาดอกนะครับเท่ๆเลย อันนี้เซ็ต400นะครับก็มีประมาณนี้เลยเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูที่รถดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับทุกคน รถไม่มีอะไรมาเอ้ย โอ้ตกใจหมด จะตกใจทำไมวะ อันนี้คือมานานแล้วนะ VIP นะประมาณนี้เลยรถก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน รถมันสามารถแต่งของได้ปะโอ้ย นี่ไง ที่เขาเอามาใหม่นะครับ รถก็แต่งได้นะ เห็นปะเย้ของเท่จัดแลมโบใส่ข้างบนนี่มันคือบอกว่าคนดู มันมีธงไทยปะพี่เห็นธงไทยอยู่นะ นี่ไงธงไทย เย้ธงประเทศไทยเท่ว่ะ เย้เท่ป่ะคนดู 50 ทองเท่านั้นเอง เห็นปะมันสามารถแต่งรถได้ด้วยนะครับ ทุกคนเท่ๆนะครับ โกโก้แอคสาวนะครับ แบบสาวๆชอบนะประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือไม่มันคืออะไรอ่ะเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นก็ได้นะครับ แต่มันไม่เห็นมีรูปทรงอะไรเลยทุกคน โอเค มีปีกนกมาใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ปีกนกนะครับ ปีกนกมาใหม่เต็มเลย โอเค แล้วก็ล้อแม็กก็มาใหม่นั่นเองนะครับ ล้อแม็กก็มาใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เสริมโช้คไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีข้างหลังมาใหม่นะครับ ข้างหลังมาใหม่นะ ข้างหลังมาใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคน เท่นะ หลายอย่างด้วย ได้แต่ใส่ได้ทุกรถนะ ทุกคนคิดว่านะครับ เยสมีบอกตำรวจด้วยเหรอ เป็นบอกตำรวจเลยเขาเท่อะไฟเลน ประมาณนี้ทุกคน jetpack นั่นเองครับทุกคน อันนี้ราคา 7,600 นะ โคตรแพงเลยทุกคน พี่ไม่กล้าซื้อด้วยว่ะรอโปรโมชั่นลดราคาดีกว่านะทุกคน ถ้าจะซื้อจริงๆนะ เห็นปะมันมีแบบ10 10%เห็นไหมลด 10% 1 วัน 4 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน ผมว่าถ้าใครอยากได้ jetpack จริงๆ น่าจะรอเวลาช่วงลดโปรโมชั่น 40% 50%เนี่ยกำลังคุ้มเลยนะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะ เก็บไว้ดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้พี่เติมทองไป 70,000กว่าทองนะ เงินที่ donate มานะพี่ก็ไปเติมยัดหมดเลยในเกมนะทุกคน โห กินไหนมามาแล้วทีนี้นะหมดไปประมาณ 4,000 นะ ประมาณ 4,000 3,000 ประมาณนี้แหละว่านะประมาณ 4,000 นิดๆเออประมาณ 4,000 นิดๆแต่ทุกคน เดี๋ยวต้องรอโปรโมชั่นมานะเห็นปะ25% 30%เนี่ย อันนี้คือกำลังดีคือดีเลยอะเออเดี๋ยวรอเวลาประมาณนี้ทุกคน ทีนี้ปืนนะปืนมาใหม่ไหมก็เดิมๆนะปืนไม่มีมาใหม่นะ แต่พวกระเบิดมาใหม่นั่นเองนะ 80 damage ครับแต่มันจะอยู่ได้ตลอดนะแบบติ๊กติ๊กมันประมาณกี่นาทีนี่แหละประมาณ 5 วิหรือ 10 วิมันจะอยู่คงที่นะครับแต่ลูกเกี้ยงคือมันจะนับ 2-3 วินะเดี๋ยวพี่ค่อยทดลองในเกมให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนต่อมานะครับก็คือแพ็กเกจยานะยาใหม่ทุกอย่างเลยนะยาเก่ามันเอาออกหมดเลยนะทุกคนพวกเกราะพวกยานี่คือเอาออกหมดเลยนะกระป๋องสีเขียวๆนี่ถ้ากินไปแล้วเหมือนความเสียหาย damage หรือเปล่าหรือว่าไม่แน่ใจนะอาวุธประชิดอะประมาณ 30% ครับ 30% นั้นน่ะมันไม่ค่อยเข้าเราอะประมาณเนี้ย 30% นะทุกคนถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะอันนี้เหมือนคล้ายๆเพิ่มความเร็วยานพาหนะหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทุกคนก็เหมือนแบบคล้ายๆแบบความเร็วความเร่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคิดว่าน่าจะใช่นะทุกคน อันนี้คือเหมือนคล้ายๆ speed นะครับ 15% นะเหมือนการวิ่งนะครับประมาณนี้ 15% ต่อมานะครับก็คือเสื้อเกราะนะครับเสื้อเกราะสีทองเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนนะครับเสื้อเกราะมันมีประมาณ3เลเวลนะครับอันนี้เหมือนเลเวลที่3นะครับเลเวลที่3ก็คือเต็มเกราะนะครับ100เกราะนะแบบเต็มตัวแบบ100เลยแบบถ้าเรากดใช้มันก็จะประมาณ100นะครับมันจะเป็นแบบ100เลยแล้วก็จะ cooldown 10 วินะประมาณนี้ต่อมานะก็คือกล่องยาเหมือนกันนะครับก็คือเพิ่มมา 100% นะครับก็จะ cooldown 5 วินะครับมันเพิ่มมา100เหมือนกันครับก็คือเซตเกราะกับอันเนี้ยมันคือคู่กันนะครับต่อมาก็คือเกราะสีม่วงนะครับก็คือเพิ่มมา 70% นะครับ5วินั่นเองนะทุกคนเฮ้ยเกราะอันนี้10วิแต่สีม่วง5วิเฮ้ยก็ดีนะ ต่อไปนะครับยาสีม่วงนะครับก็5วิเหมือนกันครับแต่70 HP นะครับก็คือเพิ่มมา70นั่นเองนะทุกคนต่อมาก็สีฟ้านะครับเพิ่มมา35นะครับแล้วก็ cooldown 5วินะครับแล้วก็ อันนี้คือยานะครับก็35 HP เหมือนกันครับแล้วก็2วิเหมือนกันนะก็คือเหมือนมี3ระดับครับอันนี้คือระดับที่1นะครับสีฟ้าระดับที่2คือสีม่วงระดับที่3ที่แบบ max max เลยก็คือสีทองนะประมาณนี้ราคามันก็แตกต่างกันไปนะครับทุกคนเห็นไหมราคาแตกต่างกันไปนะครับส่วนอันนี้กล่องซ่อมนะครับกล่องซ่อมซ่อมไวขึ้น5วินั่นเองครับทุกคนอยู่ที่750นั่นเองนะถือว่าแจ๋วเลยนะทุกคนแจ๋วเลย ต่อมาก็เสื้อนะครับเสื้อมาใหม่หรือเปล่าก็อันนี้เสื้อมาใหม่นั่นเองนะทุกคนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,300 ทองครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยเท่ๆนะครับ นี่เท่ๆเลยประมาณนี้มันมีแบบส่วนลดด้วยนะเห็นไหม 25% นะครับก็ตามเวลาเป็นวันนะครับว่าโปรโมชั่นมาวันไหนบ้างนะครับก็ดูเอาได้ <laughs> ต้องเข้ามาดูนะทุกคนแล้วก็โพสต์ในกลุ่มก็ได้ว่า วันนี้อะไรลดนะครับประมาณนี้ก็บอกเพื่อนๆได้ในกลุ่มนะครับทุกคนนี่ส่วนมาแฟชั่นปีกนะครับหรือว่ากระเป๋าหลังนั่นเองนะทุกคนมีปีกมาใหม่นะมีปีกหลายสีเลยนะทุกคนแล้วก็กระเป๋านะครับกระเป๋าหลายใบ แล้วก็กระเป๋าหลังนะครับกระเป๋าหลังแล้วก็ปีกเท่ๆปีกขาวแล้วก็กระเป๋าคาดหลังนะประมาณนี้เลยเอ้ากระเป๋าคาดอกหายไปไหนวะ เอ้า กระเป๋าคาดอกไม่มีในนี้เว้ยคนดู แต่มีในแพ็กเกจเว้ย เป็นไงพี่จำได้เว้ยทุกคนเนี่ยกระเป๋าคาดอกมันมีในนี้อย่างเดียว เท่นะกระเป๋าคาดอกนะประมาณนี้เลยส่วนต่อมาท่าทางเหมือนไม่มีปะไม่มีมาใหม่นะคิดว่านะแล้วก็หน้าตาหน้าผมก็ไม่มีมาใหม่นั่นเองนะทุกคน ต่อมานะครับก็คือไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยนะครับอัปเดตนี้ก็คือการเหมือนคล้ายๆ up skin up level นั่นเองนะทุกคน up skin up level ประมาณนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากปืนก่อนนะทุกคนอันนี้คือความแรงปืนนั่นเองครับทุกคนมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะอันนี้ถ้าเราอัพสุดนะครับมันจะอยู่ที่ 25% นะโอ้ถือว่าแรงมากเลยนะ 25% เนี่ยโกงมากๆอ่ะต่อมานะครับก็คืออันนี้ทำให้เหมือนคล้ายๆเหมือนปาระเบิดแรงขึ้นนะครับคิดว่านะครับระเบิดแรงขึ้น ระยะหรือว่า damage ให้กว้างขึ้นนะคิดว่านะน่าจะเป็นอันนี้นะ 25% นะครับตันนะครับทุกคนส่วนต่อมานะครับก็คือรูปมงกุฎนั่นเองนะก็เหมือนคล้ายๆเหมือนแบบ ให้อัพเวลสูงขึ้นหรือว่าเร็วขึ้นนะคิดว่าน่าจะใช่นะคนดูอันนี้คิดว่าน่าจะใช่นะประมาณนี้เลยส่วนมานะครับก็เหมือนคล้ายๆคูณตังหรือเปล่า 25% นะครับตันสุดนะเหมือนคูณตัง ฟาร์มตังได้เร็วขึ้นหรือว่าบวกเงินได้เร็วขึ้นนะครับประมาณนี้ อันนี้ส่วนต่อมานะก็คือเหมือนคล้ายๆโจมตีแรงขึ้นนะครับแบบอาวุธประชิดอะเหมือนแบบไม้ใช้ หมัดประมาณเนี้ยมันจะแรงขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือวิ่งไวนะวิ่งไว 30% นะถ้าเราอัพตันนะครับอัพหมดนะประมาณนี้เลยวิ่งไว ต่อมานะก็คืออัพเลือดนะครับทุกคนคนปกติเลือดมันจะเป็น100นะถ้าเราอัพตันมันจะเป็น200นะทุกคนโคตรขี้โกงเลยทุกคนพี่อยากรู้เหมือนกันนะถ้าพี่อัพสุดๆอ่ะมันจะหมดกี่บาทนะอันนี้คือหมดอันนี้พี่หมดไป 6,000 เหรียญนะทุกคนอันนี้6,000 เหรียญนะถือว่าหมดเยอะมาก 6,000 เหรียญเดี๋ยวพี่จะเพิ่มไปอีกนะครับนี่เพิ่มไปต่อนะครับทุกคนนี่เติมต่อครับนี่เอาให้สุดเลยอุ๊ยหมดอีกแล้วเหรอ ไม่นะ เอาอีกเอาอีก ถ้าพี่เติมอุ้ยต่อไปแพ็กเกจ50 อัน 7,500 ซื้อสิครับรออะไรอ่ะอัพให้ตันอัพให้ตัน โอ้ยอัพให้ตันดีครับ ต้องอัพให้ตันอยู่แล้วอัพให้ตันอยู่แล้ว อัพให้ตันอยู่แล้วปืนอ่ะอัพให้ตันอยู่แล้ว อุ้ย50 อันหนึ่งตอนนี้พี่อัพทีละ20 20นะทุกคน ปึ้ง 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 อัพอีกแล้วครับทุกคน ปึ้ง อัพอีก ปึ้ง ปึ้ง อันนี้พี่อัพตันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าพี่หมดไปกี่บาทครับ ตอนนั้นพี่มี 70,000 รู้เปล่าหมดเท่าไหร่ ลอง stop คลิปดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ก่อน เฉลย หมดไป150,000ทองครับทุกคนโคตรเยอะ เยอะมากๆ คนดูโคตรเปลือง <laughs> โคตรเปลืองโคตรเปลืองอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวอัพต่อครับคนดู อัพให้หมดเลยแล้วกันนะ เนี่ยอัพให้หมดเลย อัพ อัพ โอเค หมดละ หมดโคตรเปลืองอ่ะ คนดูหมดเยอะมากนะทุกคน คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยทุกคน โอ้โห หมดตังค์แบบ หมด คลิปนี้หมดประมาณ 4,000 บาท 4,000 บาทไทยนี่แหละ หมดไปเยอะมากครับคนดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคนดู ขอร้องแหละ ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย ตังค์หมดแล้วเนี่ยคนดู เพื่อคลิปนี้นะทุกคน พี่จัดให้ได้อยู่แล้ว เผื่อแบบทุกคนอยากให้พี่ทำไง พี่เลยแบบทำให้ดูก่อนเลยประมาณนี้นะทุกคนดู ตอนนี้เลือดพี่มี 120 HP แล้วคนดู ถือว่าเยอะนะ โกงอ่ะ ปกติคนเลือดอยู่ที่ 100 นะครับ HP แต่พี่มี 120 HP นะครับคนดู โอเค พี่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาทำไมพี่เป็นโหมดสีส้มอ่ะทำไมมันจับปืนไม่ได้หรอ เอา เอ้ยมันบั๊กเหรอคนดู หรือว่าเป็นพี่คนเดียวอ่ะทำไมพี่เปิดไม่ได้อ่ะ ดูดิ เปิดโหมดผีไม่ได้มันล็อกอ่ะ เฮ้ย มันบั๊กเหรอ เนี่ยพี่ถือปืนไม่ได้เลยนะเว้ย แบบนี้พี่ก็รีวิวไม่ได้ดิ พี่จะมารีวิวอ่ะ มันรีวิวไม่ได้ว่ะคนดู หรือว่าต้องตายใหม่วะ เดี๋ยวตายใหม่ก่อน เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ว่ะทำไมคนอื่นเขาเปิดได้หมดเลยอะคนดู ดูดิ แต่ทำไมพี่เปิดไม่ได้วะ <laughs> สงสัยพี่โหดจัดนะทุกคน ก็คลิปนี้น่าอดเลยอะอดรีวิวระเบิดไฟเลย แล้วก็ลูกเกี้ยงเลยคนดู ก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้านะแบบ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีแบบลูกเกี้ยงระเบิดไฟทั้งคลิปก็ได้นะครับทุกคนดู ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทีนะครับสัก100ไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะ ตังหมดตูดแล้วนะทุกคนดู แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับ
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี